เราวัยเก๋านั่งใช่ไหมครับก็สมมติเราจะยืดอันดับแรกมีขวาซ้ายเอาขวาก่อนเราก็เอามือข้างหนึ่งเนี่ยเอื้อมไปจับพนักพิง
อ่า
นะครับ อีกมือหนึ่งนะครับจับด้านข้าง
ค่ะ
ขับตัวก็ได้ปุ๊บคราวนี้เราก็ค่อยๆตัวตรงนะครับแล้วก็ค่อยๆปิดตัว
อ๋อ
แล้ว
บิดตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับบิดตัวให้รู้สึกว่าตึงๆตรงหลังล่าง
อ่า
แล้วก็ค้างไว้สัก10วินาที
สวัสดีค่ะ พบกับตั๊กดนยาพงศ์พุทธิวัฒน์ในรายการสูงวัยวาไรตี้ รายการที่จะช่วยออกแบบชีวิตให้กับวัยเก๋าที่หัวใจยังฟิต ด้วยความรู้ทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย จิตใจ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้รวมไปถึงการรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้จะช่วยให้เราอยู่ในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพค่ะ และในช่วงต้นรายการวันนี้นะคะสำหรับพี่ๆวัยเก๋าท่านใด ที่ชอบท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ค่ะ พามาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้จะพามาดูลำดับความสำคัญค่ะ ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยและญี่ปุ่นค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ พาไปท่องเที่ยวที่หมู่บ้านญี่ปุ่น ไปติดตามในช่วงเก๋ายกก๊วนค่ะ เก๋ายกก๊วน ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้ค่ะตักพามาอยู่ในบรรยากาศแบบญี่ปุ่นแบบนี้ไม่ได้อยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ อยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่นี่คือหมู่บ้านญี่ปุ่นที่รวบรวมเอาประวัติความเป็นมาความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับไทยและญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่ค่ะ เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราได้เรียนรู้ด้วย จะมีอะไรสำคัญบ้างตามไปชมกันค่ะ คุณเจี๊ยบคะตรงนี้เป็นโซนของพิพิธภัณฑ์
ค่ะภายในบริเวณนี้ที่หลักๆเนี่ยก็จะมี2อาคาร ตรงนี้คือมันเป็นภาคผนวกของศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาจะอยู่ในเกาะเมืองนะคะ ซึ่งก็ตรงนี้ก็คือเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวญี่ปุ่นนะคะ ในสมัย สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม กษัตริย์องค์ที่ 21 แห่งกรุงศรีอยุธยานะเพราะว่ามีความสัมพันธ์กันทีนี้ ในความสัมพันธ์ของไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยมันมีมาเนิ่นนานแล้วนะก่อนพระเจ้าทรงธรรมนะที่มี บันทึกปรากฏหลักฐานเนี่ยคือในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีศึกระหว่างที่ตอนนั้นเนี่ยสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยท่านขึ้นครองราชย์ได้ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมคะ พม่าก็คือพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยก็รู้ว่าพระนเรศวรได้ขึ้นครองราชย์แล้วก็เลยสั่งให้ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ในศึกครั้งเนี้ยมันมีชาวญี่ปุ่นก็คือที่เป็นทหารอาสาเนี่ยเข้ามาช่วยรบด้วยประมาณ500คนแล้วก็ที่เป็นทางการเลยก็คือในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสนะคือน้องของพระนเรศวรเนี่ยมีบันทึกว่า มีการอะไรนะเจริญสัมพันธไมตรีกันอย่างเป็นทางการนะในปีพ.ศ. 2149 ซึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็คือ มีการค้าขายกันนะระหว่างอยุธยากับญี่ปุ่นนะค้าขายอะไรกันญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ เหมือนเป็นพ่อค้าคนกลางที่เดินทางมาจากญี่ปุ่นเนี่ยผ่านประเทศนี้ประเทศจีนอินเดียต่างๆเขาก็จะซื้อของมา ขายมีอะไรบ้างพวกผ้าแพรผ้าต่วนผ้าหนังไก่นะเราซื้อเขานะพวกทองแดงพวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะซื้อขายกับเขามีพัด นะมีฉากอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ญี่ปุ่นเขาก็ซื้อของจากเราเหมือนกันนะคะซื้อของจากเราซื้ออะไรบ้างเหล็กคุณภาพดี จากอยุธยานะคะ ของเขาก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่มีคุณภาพเหมือนบ้านเราเขาเอาไปทำพวกปืนอะไรอย่างเงี้ยนะพวกปืนพวกเสื้อเกราะนะคะเอาไปเอาแล้วก็มีพวกไหด้วยนะอย่างเช่นตัวอย่างตรงเนี้ยนะคะไหสี่หูต่างๆที่เขาซื้อจากอยุธยาเนี่ยเอาไป ใส่เหล้า นะบอกว่าใส่เหล้าแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติดีแล้วก็ซื้อเหล้าขาวจากบ้านเราไปด้วยนะคะ ซื้อเหล้าขาวเอาไปแปรรูปเป็นเหล้าอาวาโมริ แล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมรสชาติดีอะไรเงี้ยซึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาเสียดุลการค้าเรานะคะนะเราได้เปรียบการค้าจากเขานะคะนอกจากนั้นเนี่ยมีบันทึกของชาวต่างชาติอีกว่า จะมีการซื้อขายพวกหนังสัตว์พวกหนังกวางพวกหนังปลากระเบนอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาไปทำอะไรอ่ะพวกหนังกวางเนี่ยเขาซื้อเนี่ยเขาบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยเป็นแสนผืนเลยนะเอาไปทำพวกซองดาบซามูไรพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกเสื้อเกราะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีการซื้อขายกันนั้นเราก็บอกเราได้เปรียบดุลการค้าจากเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะนะชุดเกราะของชาวญี่ปุ่นที่เราอาจจะเคยเห็นกันในโทรทัศน์ในหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่มีการเจริญสัมพันธไมตรีกันเนี่ยนะชาวประเทศญี่ปุ่นเขาก็จะส่งชุดเกราะมาให้เราด้วยให้กับถวายพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยามีบันทึกในสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรสก็มีนะให้ดาบให้อะไรมาต่างๆแล้วก็เขาก็ขอเราเหมือนกันนะเขาขออะไรเราเขาขอพวกเหล็กพวกไม้หอมซึ่งบ้านเราเนี้ยมีเยอะนะพวกเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ในส่วนของชุมชนชาวญี่ปุ่นตรงเนี้ยนะพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยท่านพระราชทานที่ให้กับพวกชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาสร้างบ้านเรือนอยู่ตรงบริเวณนี้ฉะนั้นคนที่สำคัญเลย คนที่สำคัญในยุคนั้นก็คือท่านยามาดะนางามาสะก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการที่เราเจริญสัมพันธไมตรีกับชาวญี่ปุ่นได้เพราะว่า ท่านนี้แหละก็เป็นผู้ที่ดำเนินการเรื่องนี้นะสัมพันธ์ทไมตรีกันนะเป็นเหมือนเป็นตัวกลางนะในการที่จะ สื่อสารกันนะคะท่านยามาดะเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นที่เข้ามากับเรือที่ในสมัยพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยท่านส่งไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศญี่ปุ่นฉะนั้นก็เลยเดินทางมาที่นี่ ตองกีมาหรือเท้าทองกีบม้า
ค่ะ
คนไทยก็จะเรียกได้ยินแบบชื่อเพี้ยนๆอะไรเงี้ยเท้าทองกีบม้านะคะมาลีเนี่ยนะคะก็คือเป็นลูกครึ่งนะลูกครึ่งญี่ปุ่นโปรตุเกส
ค่ะ
ก็คือเดินทางมา อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่เด็กๆมากับพ่อกับแม่ซึ่งทำไมถึงเดินทางมาที่นี่เพราะว่าหนึ่งก็คือโดนกีดกันทางด้านศาสนาพ่อแม่ของมาลีเนี่ยเขานับถือศาสนาคริสต์นั้นอยู่ไม่ได้
ค่ะ
พ่อก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกันนะลูกครึ่งญี่ปุ่นนะเบงกอลแล้วก็โปรตุเกส มาอยู่ที่อยุธยานะแล้วก็ ชุมชนชาวโปรตุเกสอยู่ตรงไหนก็คือตรงเนี้ยเดี๋ยวเราเดินไปเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามใช่ไหม่คะ
ใช ฝั่งตรงข้ามตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
อืม
ข้ามไปก็จะเป็นหมู่บ้านโปรตุเกส
คุณเจี๊ยบคะพูดถึงความสำคัญของที่นี่เนี่ยเหมาะกับใครบ้างคะ
ก็น่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยนะคะที่จะมาเที่ยวที่เนี่ยค่ะค่ะ
หมู่บ้านญี่ปุ่นเนาะใคร
ค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะมาได้หมดเลยวัยรุ่นเพราะว่าที่นี่ก็จะมีบริการให้เช่าชุดนะแบบสไตล์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยชุดกิโมโนชุดยูกะตะอะไรเงี้ยน่ารักค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ทั้งความรู้ความสนุกสนานแบบกลิ่นอายเหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะและที่สำคัญคือที่นี่บรรยากาศดีมากๆค่ะเพราะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะใครสนใจก็สามารถแวะมาได้นะคะใกล้ๆนี่เองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเจี๊ยบมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นิ้มจะชวนมาออกกำลังกาย 2 ท่านะคะ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อต้นขาพยุงข้อเข่าของเราค่ะ โดยวันนี้การออกกำลังกายนี้จะเป็นการออกกำลังกายแบบแรงกระแทกน้อยแทบไม่มีแรงกระแทกเลยนะคะเริ่มต้นท่าแรกชื่อว่าท่า leg lift ค่ะ เราจะทำการยกขาขึ้นลงกันเริ่มต้นจากมือข้างหนึ่งจับเก้าอี้ค่ะ ยืนห่างจากเก้าอี้เล็กน้อย ยืนเปิดเท้ากว้างเท่าสะโพกเกร็งหน้าท้องยืดลำตัวสูงไว้นะคะ แล้วค่อยๆย่อขาลง มือจับเอวด้านหนึ่งค่ะ พร้อมแล้วค่อยๆยืดขาข้างขวาเหยียดยาวมา ยืดตัวสูงเกร็งหน้าท้องไว้ แล้วค่อยๆยกขาข้างขวาขึ้น วางขาลงเบาๆนุ่มๆนะคะ จะสังเกตว่าขาที่ยกขึ้นนั้นพยายามเหยียดขายาวให้สุดตลอดเวลาเลยนะคะ เมื่อเรายืดขาตึงสุดกล้ามเนื้อข้างบนต้นขาของเราจะเกิดการบีบตัว สร้างกล้ามเนื้อเพื่อพยุงหัวเข่าของเรานะคะ ขยับขึ้นลงเบาๆช้าๆแบบนี้ค่ะ ขออีก2ครั้ง รอบสุดท้ายค้างขาไว้ข้างบน กระดกข้อเท้า แล้วค่อยๆงอและยืดยาวถีบออกมาแบบนี้ค่ะ เหยียดขายาวๆไกลๆเพื่อสร้างกล้ามเนื้อต้นขาด้านบนนะคะขาที่ยืนหย่อนหัวเข่านิดนึงเพื่ออะไรเพื่อที่กล้ามเนื้อต้นขาของเราจะได้พยุงต้นขาด้วย ได้ทั้งกล้ามเนื้อต้นขาและกล้ามเนื้อสะโพกผสมกันนะคะค่อยๆยืดยาวขออีก4ค่ะ และ3 and 2รอบสุดท้ายเหยียดขายาวไว้ชี้เท้าแหลมค้างไว้อยู่นิ่งๆ สร้างการยืนทรงตัว balance ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อต้นขาไปในตัว ถ้าเกิดรู้สึกเมื่อยเกินไปหย่อนต้นขาลงนิดนึงไม่ใช่ปัญหาเลยค้างไว้ยืดตัวสูงไว้ค้างไว้10วินาทีค่ะ9 8 7 6 5 4หายใจเข้าออกสบายๆ3 2ค่อยๆวางขาลงได้ คุณครูก็รู้สึกขาสั่นเหมือนกัน เรายังมีเหลืออีกข้างหนึ่งนะคะ พร้อมแล้วยืนเปิดเท้ากว้างเท่าสะโพกหย่อนหัวเข่าลงหลังตรงตัวสูง คราวนี้เวลาเราย่อลงเราเช็คตัวเองหน่อยศีรษะหัวไหล่สะโพกส้นเท้าอยู่ในแนวเดียวกัน ไม่โน้มตัวไปข้างหน้าเยอะเกินไปหรือตัวเอ็นไปข้างหลังแบบนี้เกร็งหน้าท้องเขมวหน้าท้องเข้าไว้นะคะ ค่อยๆชี้เท้าข้างซ้ายย้ายน้ำหนักมาอยู่ทางขาข้างขวายืดตัวตรงสูงไว้และยกขาข้างซ้ายขึ้นนุ่มๆวางพื้นลงนุ่มๆสมมุติเลยค่ะว่าเหมือนที่พื้นเนี่ยมีเต้าหู้วางอยู่ที่พื้นยกขาขึ้นและวางเท้าลงบนเต้าหู้นุ่มๆตอนที่วางเท้าเบาๆนุ่มๆแบบนี้ต้นขาเราก็ได้ทำงานด้วยเช่นกันลองเอามือจับต้นขาได้จะรู้สึกว่าต้นขามันเกร็งๆบีบๆแข็งๆแสดงว่าต้นขาเรากำลังทำงานอยู่ค่ะรอบสุดท้ายค้างขาไว้ข้างบนกระดกข้อเท้ายืดตัวสูงไว้สู้ๆค่ะค่อยๆงอขาและเหยียดยาวออกยืดยาวไกลๆขาเราสมมุติว่าเหมือนเป็นหนังยางแล้วถูกยืดยาวเหยียดขายาวบีบต้นขาด้านบนต้นขาแข็งแรงช่วยพยุงเข่าของเราได้จริงๆค่ะเราจะได้เดินช้อปปิ้งสบายๆนะคะวิ่งเล่นสบายๆกล้ามเนื้อแข็งแรงหัวใจแข็งแรงด้วยค่ะขออีก2ครั้งรอบสุดท้ายค้างขาเหยียดยาวไกลยืดข้อเท้าได้ยืดตัวสูงเกร็งลำตัวค้าง10วินาทีค่ะ9 8เราทำได้อยู่ด้วยกัน7สั่นสู้6ค่ะ5 4 3 2เรียบร้อยสวยมากเลยจบแล้วสำหรับท่าแรกเรายังมีท่าที่2กันนะคะ คราวนี้เราจะทำการลุกนั่งกับเก้าอี้ทุกท่านยืนนะคะเดินอยู่ข้างหน้าเก้าอี้เล็กน้อยเปิดเท้าออกกว้างเท่าสะโพกไว้ยืดตัวเกร็งท้องเหมือนเดิมนิ่มแนะนำให้เหยียดแขนยาวหันไปมองระยะกับเก้าอี้เราจะส่งสะโพกลงเก้าอี้นั่งสะโพกบนเก้าอี้อย่างปลอดภัยนะคะยืนลำตัวไว้ค่อยๆโน้มตัวมาข้างหน้าแล้วหย่อนสะโพกไปข้างหลังจะรู้สึกว่าน้ำหนักของเราอยู่ที่ส้นเท้ามากกว่าและยืนขึ้นอย่างปลอดภัยถ้าเกิดเรารู้สึกไม่มั่นใจถ้าที่บ้านเรามีเก้าอี้ที่มีพนักเราเอามือจับพนักเก้าอี้นะคะแล้วค่อยๆหย่อนสะโพกลง วางสะโพกลงบนเก้าอี้อย่างปลอดภัยเยี่ยมและยืดตัวขึ้นเวลายืดขาตึงสุดบีบด้านหลังสะโพกให้แน่นเพื่อเป็นการสร้างกล้ามเนื้อต้นขาและสะโพกค่อยๆย่อลงโน้มตัวเฉียง และยืดขึ้นใช้แรงต้นขาแรงสะโพกของเราผลักขึ้นทำแบบนี้ช้าๆปลอดภัยมั่นคงต่อต้นขาและสะโพกใช่แล้วค่ะนิ่มแนะนำให้ทำท่านี้นะคะประมาณ 10 ถึง 15 ครั้งทำทั้งหมด3รอบนะคะต้นขาแข็งแรง กล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงสะโพกแข็งแรง ขออีก2ครั้งสุดท้ายวันนี้ค่ะ และค่อยๆยืนขึ้น เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ค่ะ2ท่าง่ายๆกล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงพยุงหัวเข่าของเราให้ปลอดภัยและมั่นคงค่ะ
ช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องกับต้นอ้อพัฒธิมาโกมลบวรกุลค่ะ ในช่วงนี้นะคะเรามีท่าบริหารคลายอาการปวดหลังมาฝากพี่ๆวัยเก๋ากันค่ะ ทั้งสำหรับพี่ๆวัยเก๋าที่ยังไม่มีอาการปวดหลัง และก็ที่มีอาการปวดหลังแล้วนะคะ พูดคุยกับนักกายภาพบำบัดระบบกระดูกและกล้ามเนื้อคุณพงษ์ประภัสเสนาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณแบงค์คะพูดถึงอาการปวดหลังนะคะ ถ้าพี่ๆวัยเก๋ายังไม่มีอาการปวดหลัง เรามีท่าบริหารเพื่อป้องกันอาการปวดหลังไหมคะ
มีครับก็หลักๆเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงนะครับของกล้ามเนื้อตรงท้องด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังที่ติดอยู่กับกระดูกสันหลังนะครับเป็นมัดลึกนะครับกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับก็อันดับแรกเลยกล้ามเนื้อท้องมัดลึกครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กด้านหน้าเพราะฉะนั้นท่าก็จะเป็นท่าที่เขาเรียกว่าไม่ได้ออกแรงเยอะแต่ว่าต้องทำให้ถูกต้องนะครับท่าแรกเลยก็คือเหมือนให้เราอะครับเอามือจับบริเวณตรงปุ่มกระดูกตรงด้านหน้านะครับสองข้างคราวนี้ให้เราเลื่อนเข้ามาด้านในนิดนึง
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับคราวนี้ให้เราเหมือนเกร็ง เขม่วท้องเหมือนเรากดสะดือ
อ่า บีบท้อง บีบท้อง
เหมือนเราเกร็งท้องเหมือนเรากดสะดือยุบเข้าไปข้างใน
อ่าค่ะ
เหมือนเราเกร็งปุ๊บถ้าเกิดว่าเราเกร็งถูกต้องจะเหมือนกับอะไรแข็งๆดันมือเราขึ้นมา
ใช่ค่ะพี่พี่วัยเก๋าทำตามได้นะคะ
ลองทำได้นะครับ
ทำได้ไหมคะพี่ๆวัยเก๋าถ้าไม่ได้มีนักกายภาพบำบัดอยู่ข้างๆทำตามได้นะคะ
ท่านี้ทำได้เลย นะครับครับเอามือจับตรงปุ่มกระดูกนะครับข้างหน้าแข็งๆปุ๊บเลื่อนเข้ามาด้านในนิดนึงนะครับเกร็งท้องเหมือนเรากดสะดือลงไปข้างในนะครับถ้ารู้สึกว่าแข็งๆโดนมือเราถูกต้องเลยนะครับ
ค่ะ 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 อืม อ่า
แล้วก็ค้างไว้สักนับ1 ถึง 5ก่อนก็ได้ครับนับ1
ค่ะ
2 3 4 5นะครับแล้วก็ค่อยๆผ่อน นะครับ
การหายใจนี่ปกติไหมคะอย่างบางคนเวลาเกร็งปุ๊บ หยุดหายใจ <laughs> ค่ะ
สิ่งสำคัญเลยก็คือว่า เกร็งท้องแต่ว่าต้องไม่กลั้นหายใจอันนี้จะยากหน่อยนะครับยากหน่อย
อ๋อใช่ไหมคะเพราะบางคนแบบมันก็จะเหมือนแบบ
มันจะเขม่าท้องไปด้วยความสำคัญคือว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ครับอาจจะนับออกเสียงมาเลย
มันเกร็งไปหมดเลยค่ะ อ่า
อยู่ที่บ้านก็คือมาเกร็งแล้วก็นับมา1 2 3 4 5ก็ช่วยทำให้เราลดการกลั้นหายใจได้
หนึ่ง ค่ะ
ครับก็คืออันนี้ท่าแรก เกร็งท้องนะครับเขม่าท้องแล้วก็นับ1 ถึง 5ผ่อนเซตหนึ่งสัก10ครั้ง นะครับแล้วก็วันหนึ่งสัก 2-3 เซตได้
เซตหนึ่ง10 ครั้งคือหมายถึงนับ1 ถึง 5แบบนี้
แล้วก็ผ่อนนับเป็น1 ครั้ง
ผ่อน1 ครั้ง
แล้วก็เกร็งใหม่นับ 1-5 แล้วก็ผ่อน 2 ครั้ง
อ่า
10 ครั้งได้
ค่ะ
ท่า2เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดลึกด้านหลังนะครับของเราท่านี้เนี่ยมัดนี้จะทำหน้าที่ในการเหมือนเราเขาเรียกว่าเหมือนหมุนสะโพกไปด้านหน้าหรือเหมือนแอนหลังเหมือนเราเหมือนบิดเอวนิดๆเนี่ยครับเพราะฉะนั้นท่านี้คือเราเหมือนนั่งอาจจะกางขาเล็กน้อยนะครับเอามือจับบริเวณตรงกระดูกเชิงกรานนะครับคราวนี้เหมือนเราค่อยๆเหมือน
ค่ะ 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 หักสะโพกมาข้างหลัง
บิด หักสะโพกไปข้างหน้า ใช้คำว่าเหมือนเราเอาสะดือเราอะครับเหมือนม้วนลงไปข้างล่างเหมือนเราอันนี้แอน
ค่ะ
อย่างนี้ เหมือนเรามีข้างหน้านิดนึง
คือต้นอ้อเองก็ยังงงเองนะคะ <laughs> คือ แม้จะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กแต่ต้องทำให้ถูกจุดด้วย
ใช่ถูกต้องครับเหมือนเราถ้าเกิดเราจับสะโพกอยู่นะครับเหมือนเราจับตรงกระดูกปุ๊บแล้วก็เหมือนบิดไปอย่างนี้ใช่เหมือนเราเทไปข้างหน้าเหมือนเทไปข้างหน้าแล้วก็ตัวเราตรงนะครับแล้วก็จับตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ค่อยๆ
แล้วมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ อืม
บิดไป แล้วก็ กลับ ค่อยๆบิดเหมือนเทไปข้างหน้าเหมือนเรามีชามอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จับชามของเราปุ๊บเทไปข้างหน้าแล้วก็กลับมาข้างหลัง แล้วก็เทไปข้างหน้าบิดแล้วเหมือนเราจะหลังเราแอนนิดๆแต่ไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราไม่ได้แอนเพราะว่าเราต
ตัวเราแอนั
วเราบนไปข้างหลังแต่เราบิดเพราะว่ากระดูกเชิงกรานเรานะครับไปข้างหน้าแทน แล้วก็กลับ
ผ่อน
แล้วก็ค่อยๆหมุนใช่ใช่ครับใช่แบบนี้ปุ๊บค่อยๆบิดแล้วก็กลับแล้วก็บิด
บิด
แล้วก็กลับใช่ครับบิด
แล้วก็กลับ บิดแล้วก็กลับ
กลับนับเป็น1ครั้ง
อ่า
บิดแล้วก็กลับนับเป็น2บิดแล้วก็กลับนับเป็น 3
แล้วก็กลับ ประมาณ 5 ครั้ง
ประมาณ 5ครั้งก่อนก็ได้ครับ
พอเริ่มคล่องก็ค่อยเพิ่มเป็น 10 ครั้งต่อวันเหรอคะ
เป็น10 ครั้งได้ใช่ครับ 10ครั้งต่อ1เซตผมขอวันหนึ่งสัก 2-3 เซต จะมีตึงๆตรงช่วงด้านหลัง
อ่า
ตรงแถวกระเบนเหน็บตรงหลังล่างตรงกระเบนเหน็บ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะเลยถามเลยนะคะเพราะว่าที่ทำเมื่อตะกี้รู้สึกใช
<laughs> รู้สึกว่ารู้สึกใช่ครั่บมีตึงๆตรงแถวกระเบนอันนี้คือถูกต้องอันนี้คือถูกต้องเพราะว่ากล้ามเนื้ออยู่ตรงแนวหลังล่างตรงแถวตรงกระเบนเหน็บเนี่ยได้ถูกต้องแล้ว
อันนี้คือถูกใช่ไหมคะ อ่า โอเค เรานึกว่าเอ๊ะหรือเราทำกล้ามเนื้อเราใช้งานหนักเกินไป
ได้
เริ่มปวด
แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการเกร็งตรงท้องร่วมด้วยก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วคือจริงการออกกำลังกายกล้ามเนื้อถ้ากล้ามเนื้อเขาออกกำลังกายครับเขาต้องรู้สึกว่าตึงหรือเมื่อยเล็กๆ
อ๋อใช่ค่ะ อ๋อใช่ไหมคะ
ใช่นั่นคือว่ากล้ามเนื้อได้ออกกำลังกายเมื่อกี้ก็คือเป็นการเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อท้องกับตัวหลังมัดลึกนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อเป็นการคลายครับง่ายๆเลยนะครับ ให้เหมือนเรานั่งนะครับไปเก่านั่งเลยแล้วก็เอามือเหมือนค่อยๆลูบค่อยๆลูบตัวลงไปก้มลงไปข้างล่าง ก้
อ๋อก้มไปเลยเหรอคะ
มไปเลยใช่ครับก็คือเป็นการยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างนะครับเพราะว่าหลังเนี่ยทำหน้าที่ในการแอน ท่าตรงกันข้ามในการยืดคือการก้มไปด้านหน้า
แล้วเวลาเราก้มเนี่ยคือเราต้องเกร็งหน้าท้องด้วยไหมคะหรือว่าเราก็ก้มลงไปเลย
เวลาที่ถ้าเราอยากจะยืดนะครับจริงๆแล้วเราสามารถค่อยๆก้มไปสบายๆได้
ต้องก้มไปขนาดไหนคะ
เท่าที่ไหวนะครับผมว่าบางคนก้มได้เยอะโอเคสุดได้ไม่เป็นไรก็คือสุดเลยนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะก้มได้ถึงเท่านี้เริ่มตึงแล้วเอาก็เท่านี้ก่อน
อ๋อ เอาก็คือเหมือนว่าเราเอามือเราอยู่ด้านหน้า
มือเราใช่ครับหน้าปุ๊บเราค่อยๆก้มลงไปดูก็ได้ครับว่าเราตึงโอ้วันนี้ประมาณสักตรงเข่าอะครับเริ่มตึงแล้วก็ประมาณนี้ได้
ตอนนี้เริ่มตึงๆเหมือนกันนะคะอ๋อชุดตึงค่ะ
ค้างไว้ เมื่อกี้อาจจะออกไปเมื่อกี้ด้วย
ชุ ดตึงค่ะไม่ใช่หลัง
ตึงชุดใช่ไหมครับตึงชุดโอเคได้ครับเพราะท่านี้หลักๆก็จะเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยท่านี้เป็นท่าที่ง่ายแต่ว่าถ้าเกิดว่าระหว่างวันนะครับบางทีเรานั่งเยอะอาจจะไม่สะดวกทำบนเตียงจริงๆแล้วเนี่ยมันมีท่าที่เราสามารถนอนบนเตียงเอาเข่าสองข้างกอดเข้าหากัน
ตึงชุดค่ะ ค่ะ อ๋อ
อันนี้เป็นท่ายืดหลังเหมือนกันแต่อันนี้คือเราเอาเข่ามาหาอก
มาหาเรา
อันนี้เราเอาอกไปหาเข่าจริงๆแล้วการเคลื่อนไหวในแนวเดียวกันแต่แค่ว่าสะดวกบนเตียงหรือว่าให้ระหว่างวันนั่งก็สะดวกกว่ากล้ามเนื้อของเราอะครับนอกจากแนวตรงแล้วใช่ไหมครับก็จะมีแนวกากบาทนะครับสองข้างเพราะฉะนั้นกากบาทเนี่ยคือถ้ายืดเนี่ยเราก็ใช้การบิดตัว
ค่ะ นั่ง อืม
ถ้าเกิดเราวัยเก๋านั่งใช่ไหมครับก็สมมติเราจะยืดอันดับแรกมีขวาซ้ายเอาขวาก่อนเราก็เอามือข้างหนึ่งเนี่ยเอื้อมไปจับพนักพิง
อ่า
นะครับ อีกมือหนึ่งนะครับจับด้านข้าง
ค่ะ
ขับตัวก็ได้ปุ๊บทีนี้เราก็ค่อยๆตัวตรงนะครับแล้วก็ค่อยๆปิดตัว
อ๋อ
แล้ว
บิดตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับบิดตัวให้รู้สึกว่าตึงๆตรงหลังล่าง
อ่า
แล้วก็ค้างไว้สัก10วินาทีนะครับค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ค่อยๆผ่อนกลับมาใหม่
อืม ไม่ต้องฝืนใช่ไหมคะอย่างบางคนแบบ มันกำลังโดนจุดกำลังโดนจุด
มันกำลังโดนต้องแบบไปเอาแค่ตึงเหมือนกัน
บางไป <laughs> อ่า
หลักการยืดกล้ามเนื้อคือถ้า
ค่ะ
เจ็บแสดงว่ายืดมากไปอาจจะมีการกระชากหรือมีการขาดของตัวกล้ามเนื้อได้ถ้าไม่ตึงแสดงว่าอาจจะยังไม่ถึงจุดที่เขารั้งเขาตึงนั่นสิ่งสำคัญคือถ้ามีตึงๆแสดงว่าอันนี้กล้ามเนื้อเขาค่อยๆได้เริ่มการยืดแล้ว
อืม ค่ะ อืม แต่ก็ไม่ต้องแบบมากจนเกินไปจนบาดเจ็บนะคะ
ใช่ ใช่ครับอันนี้คือข้างขวาข้างซ้ายเหมือนกันครับก็คือเราก็บิดตัวไปด้านซ้ายนะครับเอามือซ้ายไปจับพนักพิงนะครับมือขวาจับตรงด้านข้างนะครับแล้วก็ค่อยๆปิดตัวไปตัวตรงนะครับเหมือนเดิมไม่ค่อยปิดไปนับ1
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ค่อยๆผ่อนกลับมา
โอ้โห รู้สึกสบายมากเลยนะคะเราไม่เคยยืดเหยียดแบบนี้เลย
ใช่ครับท่านี้ก็จะง่ายตรงที่ว่าวัยเก๋าสามารถทำในท่านั่งได้นะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับก็คือสามารถบิดได้จับได้มีเก้าอี้ที่มั่นคงนะครับแล้วก็จะยืดแนวกล้ามเนื้อทั้งสองอันนี้ด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วจะดียังไงบ้างคะ
ครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดยืดท่านี้ครับหลักๆแล้วเนี่ยชีวิตของเราอะครับอยู่ในท่าที่เราต้องบิดตัวเยอะเพราะฉะนั้นเช่นเราบิดไปหยิบของทำกับข้าวหยิบจับเอื้อมไปหยิบของยกของบิดไปบิดไปบิดมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อแนวนี้มีความยืดหยุ่นนะครับก็ทำให้เราบิดตัวได้คล่องมากขึ้นด้วยรวมถึงลดการบาดเจ็บซึ่งถ้าเกิดบางคนตึงอยู่แล้วครับ
อืม อืม ค่ะ อ่า อืม
เผลอบิดปุ๊บ กระชากอักเสบเจ็บขึ้นมาได้แน่นอนฉะนั้นท่านี้จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นทำให้หนึ่งคือเราสามารถบิดได้ดีขึ้นคล่องขึ้นแล้วก็ลดการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดเราเกิดบิดผิดท่าหรือว่าบิดเร็วๆด้วยใช่ครับใช่ครับ
อืม อืม บิดเร็ว ค่ะ
นี่ อีกท่าหนึ่งท่าที่2นะครับก็เป็นท่ายืดตัวกล้ามเนื้อแนวด้านข้างเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะให้เรานั่งเก้าอี้ปกติเลยแล้วก็ให้เราเอามือนึงอาจจับที่พนักเก้าอี้ก็ได้อีกมือนึงยกแขนขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆเอียงตัวอย่างนี้
ค่ะ อืม
ท่านที่เกิดตึงถูกต้องเนี่ยควรจะรู้สึกว่าตึงตรงด้านข้างๆตรงเอวของเราหลังล่างถ้าเรายืดด้านขวาควรจะรู้สึกว่าตึงด้านขวา
อ๋อ ตึงตรงนี้เหรอคะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องเลย
ทำไมไปตึงที่คอล่ะ
นะแสดงว่าอาจจะมีการเกร็งคอไปด้วยนั้นสิ่งสำคัญคือเราโอเคผ่อนตัวทั้งหมดสบายแค่อย่างนี้แล้วก็ค่อยๆเอื้อมไปผ่อนคอสบายๆคออาจจะมีเอียงตามไปนิดหน่อยได้นะครับ
<laughs> อา ค่ะ อา
ความรู้สึกคือเหมือนเราเอากำลังจะเอามือเราไปแตะท้องฟ้าอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
เหมือนเอื้อมไปแตะท้องฟ้าให้เอียงตัวข้างๆตรงนี้
คือก็คือให้ตัวเราตรงๆแล้วเราก็ใช้ตัวเราเอียง
ตัวตรงแล้วก็ ข้างบน
คือตัวเราไม่ต้องไปอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าตัวเราไปมันก็จะไม่ค่อยได้ยืดเท่าไหร่
<laughs> มันไม่ได้ช่วยนะคะเพราะฉะนั้นพี่ไปเก่าต้องตัวตรงนะ
ไม่โดนไม่โดน ใช่ตัวตรงนะครับเหมือนเอามือไปแตะท้องฟ้าอีกฝั่งหนึ่งค่อยๆเอื้อมแล้วก็ค้างไว้นับ1
อืม เออ
2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วค่อยผ่อนกลับมา
อื มอา
ครับอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันก็คือเราค่อยๆนั่งตัวตรงเอื้อมแล้วก็เอื้อมไปแตะท้องฟ้าอีกฝั่งหนึ่งนับ1
ค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ค่อยๆผ่อนอันนี้ครับก็จะได้ยืดเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อตรงแนวด้านข้าง
อืม อา ค่ะ
สองข้างนะครับก็เหมือนกันก็คือว่าควรจะรู้สึกตึงจริงๆแล้วกล้ามเนื้อนี้ตึงง่ายตึงได้เยอะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเรายืดมากอาจจะมีรู้สึกว่าตึงเยอะอาจจะมีเจ็บได้ต้องค่อยๆเหมือนกันท่านี้
อืม ค่ะแล้วท่านี้มีประโยชน์ยังไงคะ
นะครับ ก็ท่านี้ครับจะช่วยยืดตรงกล้ามเนื้อแนวด้านข้างนะครับซึ่งกล้ามเนื้อแนวด้านข้างเนี่ยครับหลักๆก็คือใช้ในการเอียงตัวเช่นบางคนอาจจะ
อืม
หยิบยกของด้านข้างๆนะครับหรือบางทีเนี่ยเราจะเอื้อมหยิบของข้างๆเอื้อมหยิบอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกล้ามเนื้อแนวนี้ครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเอียงตัวได้คล่องมากขึ้นนะครับแล้วก็ลดการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อา ค่ะ อืม อืมลดอาการปวดตึงได้ไหมคะ
ตรงแนวด้านข้างได้ตรงด้านข้างเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมัดนี้ครับเป็นกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างตึงได้ง่ายด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายืดปุ๊บเนี่ยก็จะลดความตึงความปวดได้ค่อนข้างดีเลยครับผม
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับท่าสุดท้ายนะครับ จะเป็นยืดกล้ามเนื้อเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นหลังที่ช่วงบนขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าวัยเก๋าเนี่ยนอกจากจะปวดหลังส่วนล่างแล้วบางคนก็อาจจะปวดขึ้นมาด้านบนนิดนึงด้วยนะครับแล้วซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
การปวดเนี่ยจะเกิดจากบางทีเราทำงานใช้งานบิดตัวเยอะอะไรเงี้ยครับเนาะท่านี้ก็คือเหมือนเราเอามือประสานท้ายทอยนะครับแล้วก็หนีบศอกเข้าหากันนะครับอันนี้ค่อยๆก้มตัวลงเหมือนเอาศอกจิ้มเข้าหาขาหนีบนะครับเราค่อยๆก้มลง
ค่ะ ค่ะ เอาตัวก้มลง
ใช่ครับต่อแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ค่อยๆยืดตัวขึ้น
เวลาเราก้มคือหลังเรายืดไปด้วยไหมคะหรือว่าเราต้องแบบเอาเฉพาะคอเราลงไปอย่างเดียว
ใช่ครับคือหลังส่วนล่างตรง
ตรง
เราคือหนีบศอกและก้มตรงที่ก้มเราจะรู้สึกว่าหลังบนถึงค่อนข้างตรงกลางที่จะตึงเพราะท่านเนี่ยครับจะได้ยืดหลังส่วนบนขึ้นมานิดนึงใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าตึงหลังบนมากกว่าถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าตึงหลังล่างแสดงว่าก้มอย่างนี้หรือเปล่าใช่
ค่ะ อ่า ค่ะ บน คือเรากำ ลังก้มอย่างนี้
อย่างนี้ใช่ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นนะครับเราอาจใช้ยืดท่าแรกแทนจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดเราอยากยืดส่วนบนนะครับให้อันนี้ประสานตรงคอหนีบศอกนะครับแล้วก็ค่อยๆกดศอกเข้าหาขาหนีบค่อยๆกดลง
อ่า ค่ะ อ่ะหนีบศอก ค่ะ
ให้รู้สึกว่า
อืม
ส่วนที่ตึงคือหลังตรงกลาง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค้างไว้เหมือนเดิม10วินาทีแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาด้านบนใช่ครับอันนี้ก็คือจะช่วยยืดหลังตรงส่วนบนได้
อืม เพราะฉะนั้นคือถ้าพี่ๆวัยเก๋าเล่นโทรศัพท์เยอะ
อ่าครับ
แล้วก็ปวดบริเวณสะบักก็จะช่วยได้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับสะบัก ท่านี้ได้เลย ได้เลยครับได้เลย
เป็นการคลายกล้ามเนื้อ
ใช่ครับตรงหลังตรงช่วงบนตรงสะบักได้
เมื่อตะกี้นี้ต้นอ้อรู้สึกเลยนะคะว่าสะบักเราได้คลาย
ครับ มีตึงใช่ครับว่าจริงๆแล้วแค่ไม่ใช่แค่วัยเก๋าอะครับจริงๆแล้วทั่วๆไปอะครับเราจริงๆท่านเนี้ยตรงเนี้ยตึงเยอะเพราะว่าเราใช้งานมือถือคอมอะไรเงี้ยได้เยอะใช่ครับเยอะ
<laughs> มีตึงนิดนึง ค่ะ โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ ค่ะ และทั้งหมดนี้ทั้ง6ท่าพี่ๆวัยเก๋าสามารถทำเองที่บ้านได้ไหมคะ
จริงๆทำได้เพราะว่าวันนี้ครับผมเลือกท่าที่แบบว่ารู้สึกว่ามันปลอดภัยนะครับแล้วก็สามารถทำได้สิ่งสำคัญที่ผมบอกก็คืออาจจะค่อยดูสังเกตอาการหน่อยว่า
ค่ะ ค่ะ
เรายืดส่วนไหนยืดด้านข้างควรตึงด้านข้างยืดหลังตรงส่วนล่างตรงกลางควรตึงตรงกลางยืดข้างบนควรตึงข้างบนนะครับอาจต้องค่อยๆดูนั่นเองถ้าเกิดว่าเราสังเกตแล้วโอเคปกติเลยโอเคเรายืดถูกต้องไม่มีเจ็บอะไรสามารถทำได้ครับ
ส่วนไหน อ่า วันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณพงษ์ประภัสเสนาหรือว่าคุณแบงค์นะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับผม
และทั้งหมดนี้ค่ะคือรายการสูงวัยวาไรตี้คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ผ่านทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะอีกหนึ่งช่องทางคือ www.altv.tv และถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากเข้าร่วมกิจกรรมในรายการหรือว่าให้รายการนำเสนอเรื่องราวอะไรสามารถแสดงความคิดเห็นมาหาเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง 4 ค่ะวันนี้ต้นอ้อและคุณแบงค์หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ